ในวันจันทร์นี้รถไฟฟ้า Airport Link จะเริ่มเก็บค่าโดยสารเป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่เปิดให้ผู้โดยสารใช้บริการฟรีมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ผู้สื่อข่าวของทีวีไทยได้ไปทดลองใช้บริการ และจะเปรียบเทียบการเดินทางระหว่างรถไฟฟ้ากับรถแท็กซี่ให้ดูว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ติดตามจากรายงานของคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
รถไฟฟ้าสายที่ 3 ของประเทศไทยนะคะ มีชื่อเรียกว่า Airport Rail Link มีจุดเริ่มต้นคือที่สถานีพญาไทแห่งนี้ค่ะ และวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะคะ จะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์เป็นวันแรก วันนี้เราจะลองไปทดลองใช้บริการดูนะคะว่าจะได้รับความสะดวกรวดเร็วมากน้อยแค่ไหนหากเปรียบเทียบกับการเดินทางทางรถยนต์ค่ะ โดยมีจุดหมายปลายทางคือที่สนามบินสุวรรณภูมิ
สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อมาถึงสถานีรถไฟฟ้า คือซื้อตั๋วโดยสาร ซึ่งตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมถึงสิ้นปีนี้ ค่าโดยสารอยู่ที่ 15 บาทตลอดสาย และจะปรับเพิ่มอีกสถานีละ 5 บาทในต้นปีหน้า เมื่อรับตั๋วแล้วก็รอรถไฟฟ้าชั้นบน ซึ่งจะเทียบชานชาลาทุก 15 นาที โดยขบวนรถเส้นทางซิตี้ไลน์มี 4 ขบวน จอด 8 สถานีได้แก่พญาไท ราชปารภ มักกะสัน รามคำแหง หัวหมาก บ้านทับช้าง ลาดกระบัง และสุวรรณภูมิ ด้านล่างสถานีรถไฟฟ้าพญาไท เราได้เรียกแท็กซี่ไปสนามบินสุวรรณภูมิ โดยใช้เส้นทางพญาไท ถนนเพชรบุรี ทางด่วนยมราช พระราม 9 ซึ่งบรรยากาศตอนเริ่มต้นรถติดมากค่ะ
ตอนนี้ขบวนรถซิตี้ไลน์นะคะ ออกจากสถานีพญาไทมาแล้วประมาณ 15 นาทีค่ะกำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านทับช้างนะคะ ตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณ 2 สถานีนะคะ ถึงจะถึงสถานีปลายทางคือสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ตอนนี้ผมขับรถมา 15 นาทีแล้ว เลยด่านพระราม 9 จะมุ่งหน้าสุวรรณภูมิครับ แอร์พอร์ตลิงก์กับแท็กซี่ไม่มีผลกระทบครับ เพราะว่าผู้โดยสาร มีสัมภาระเขาจะไม่ใช้แอร์พอร์ตลิงก์ครับ
แม้ผู้โดยสารต่างเบียดเสียดภายในขบวนรถซิตี้ไลน์ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน แต่นอกรถก็ยังพอให้เห็นบรรยากาศแบบชานเมือง มีทิวทัศน์สีเขียวให้เห็นได้ตลอดสองข้างทางด้วยค่ะ นอกจากขบวนรถซิตี้ไลน์แล้ว วันจันทร์ที่จะถึงขบวนรถเอ็กเพรสไลน์จะให้บริการเป็นวันแรก มีจุดเริ่มต้นที่สถานีมักกะสัน ไม่จอดแวะระหว่างทาง ผู้โดยสารที่ต้องการเช็คอินและโหลดกระเป๋า ต้องมาขึ้นที่นี่เท่านั้น แต่เบื้องต้นระบบนี้ยังไม่สามารถเปิดใช้บริการได้ถึงสิ้นปี
ปลายทางสุวรรณภูมิ ใช้เวลา 30 นาที 241 บาทครับ
จากสถานีต้นทางพญาไทนะคะ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็วกว่ารถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถแท็กซี่ค่ะ Phattraporn Tanngam ทีวีไทย รายงาน